วิ่ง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 ควายประเพณีเก่า100 ปีที่คนบ้านเราสืบต่อเรื่องราววัฒนธรรม เสร็จงานจากหวานจากไทยจูงควายมาซอยเท้ายำแข่งกันว่าตัวไหนนำสุขลำเพราะเรารักควาย
จังหวัดชลบุรีถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความน่าภาคภูมิใจที่สุดจังหวัดหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 6 ท่านได้เสด็จประพาสจังหวัดชลบุรี ในสมัยนั้น พระยาวิเศษลือชัยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี จัดให้มีการแข่งขันวิ่งควายให้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรที่หน้าศาลากลางเมื่อวัน ที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2455 ถือว่า เป็นประวัติศาสตร์นะครับมีหลักฐานบันทึกอยู่ที่เทศบาลเมืองชลบุรี
ประเพณีวิ่งควายเป็นหนึ่งในประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีที่ได้มีการสืบสานต่อกันมาเป็นเวลากว่า 150 ปี จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 หรือก่อนออกพรรษา 1 วัน เพื่อเป็นการทำขวัญควาย และให้ควายนั้นได้พักผ่อนหลังจากการทำนามาอย่างยาวนาน เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อควาย ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณ การแข่งขันวิ่งควายในอดีต ชาวบ้านจะมีการนำผลผลิตของตนเองบรรทุกเกวียนมาขายในตลาดไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต่างพากันตกแต่งประดับประดาควายของตนอย่างสวยงามทำให้เกิดการประกวดประชันความสวยงามของควายขึ้นพร้อมไปกับการแข่งขัน และยังมีความเชื่อกันว่าหากปีใดไม่มีการวิ่งควาย ปีนั้นควายจะเป็นโรคระบาดกันมากด้วย และนอกจากการแข่งขันวิ่งควายที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีที่ถูกเรียกกันว่าการแข่งขันควายบกแล้ว จังหวัดชลบุรียังคงอนุรักษ์การแข่งขันวิ่งควายอีกประเภทหนึ่งที่หาชมได้ยาก นั่นก็คือการแข่งขันควายน้ำหรือคาดนาควายดี
ก็เป็นที่สนุกสนานครื้นเครงเฮฮาแต่หาพื้นที่จัดยากมากเพราะต้องเป็นพื้นที่ที่นาที่ลุ่มที่มีน้ำ แล้วก็มีความยาวนะครับต้องใช้ระยะความยาว ทั้งการทำสนามวิ่งแข่งขันและที่พักควายต่างๆ
ปัจจุบันก็เลย ทุกคนก็พยายามรักษาไว้เพราะว่าถ้าไม่รักษาไว้เนี่ยคนที่จะวิ่งคาดนาเนี่ยมันจะวิ่งไม่ได้อะเพราะวิ่งในน้ำด้วยแล้วก็ต้องมือต้องถือคาดด้วยและอีกข้างหนึ่งก็ต้องถือหวายอันยาว
สำหรับควายสายพันธุ์ชลบุรี มีการพัฒนาสายพันธุ์เป็นควายวิ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือเป็นสายพันธุ์ที่วิ่งเร็ว มีความแข็งแกร่งและสง่างาม ลักษณะดังกล่าวนี้เกิดขึ้นจากวิถีชีวิตระหว่างคนกับควายนำไปสู่ภูมิปัญญาปราชญ์ชาวบ้าน และองค์ความรู้ทางวิชาการ
ลักษณะของควายดีนะครับควายชลบุรีกีบกะลานะกีบมันจะเป็นเหมือนกะลามันจะกลมๆกีบกะลา นะครับในตาปล้อน ตาจะโตนะครับ ในตาป้อนเขาคัดช้อนนะครับ เขามันก็จะเป็นคัดช้อนขึ้นจะสวยไม่แคบๆไม่แคบนะครับเขาคัดช้อน เขาหลวมข้างเขาจะกลางๆถ้าเขาแคบๆมันก็ดูไม่สวยงามนะครับแล้วก็หางหลวมก้น นะครับอันนี้เป็นตำรา
คนที่ไม่ฉลาดเขาเรียกโง่เหมือนควายแต่จริงๆแล้วถ้าคนอยู่กับควายจริงๆแล้วควายเนี่ยเขาฉลาดเขาก็ไม่โง่หรอก ควายเนี่ยเขารู้ว่าฉลาดที่คนเขาบอกว่า ควายมีความซื่อสัตย์ ควาย ดูแลเจ้าของได้ทำงานแทนเราได้อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าลักษณะควายที่ดีเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ในการเลี้ยงควายยังคงต้องมีพื้นที่กว้าง รวมถึงอุปกรณ์การเลี้ยง อย่างไม้หวาย ซึ่งยังคงต้องมีติดตัว เพื่อเป็นการบังคับทิศทางการเดินและการวิ่ง หากจะถามถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างควายและคนเลี้ยง ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า ควายนั้นถือเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณทำให้คนเลี้ยง ดูแลควายอย่างดี ไม่ใช้งานอย่างทารุณ จึงเกิดเป็นความรักและความผูกพัน
ควายทุกตัวจะได้รับการฟูมฟักทนุถนอมอย่างที่บอกแล้วว่าเหมือนลูกนะครับเหมือนลูกคนหนึ่ง เมื่อเรารักนะครับเราก็จะต้องอนุรักษ์เราก็จะต้องฟูมฟักทนุถนอมหาน้ำหาหญ้าหายาหาอาหารเสริมบำรุงกำลังทำให้เขามีกำลังที่เราจะ ใช้งานเขาได้อย่างเต็มที่
แล้วหลังจากที่เอาไปใช้งานทำไร่ไถนาแล้วเขาก็จะไม่ใช้จนโหดร้ายเขาจะใช้มีเวลาพัก พอใช้งานไปแล้วก็พัก แล้วก็ให้กินน้ำกินหญ้าเขาจะไม่ใช้จนแบบ จนควายไม่ไหวอะไรเงี้ย
ทำไมถึงยังต้องเลี้ยงควายก็ด้วยความที่เป็นคนจังหวัดชลบุรี นะครับเป็นลูกหลานเป็นผู้สืบ สายเลือดนะครับเป็นผู้อนุรักษ์ควายเพื่อใช้ในการ แข่งขัน นะครับเป็นการส่งเสริมเป็นการอนุรักษ์ประเพณีให้อยู่คู่กับจันทบุรีตราบ นานเท่านานนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมจึงต้องเลี้ยงควาย
ถ้าไม่ช่วยกันทำไม่ช่วยกันรักษามันจะค่อยๆหายไป เพราะว่าเรื่องควายกับวิถีของคนเนี่ยมันเริ่มห่างจากกันพอสมควรเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีความตั้งใจว่าทำยังไงก็ได้ที่เราจะรักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้โดยการสืบทอดต่อเด็กรุ่นหลังด้วย